เนื้อตัวมอมแมมเบิดเบิงนี่ ลามตั้งแต่ขานี่ขึ้นมา เต็ง <laughs> อย่ามายิ้มอย่ามายิ้มอย่า มึงดูเปือนมันนี่ บัดนี้แหละแม่เคที่จะจัดการ เปือนตั้งแต่ ตีนแต่ขา ขึ้นมาฮอดหน้า อืม ไปบุกไปซนทางใดมาวัยซ้ำนี้แหละวัยที่กำลังบุกวัยที่กำลังซนนี่ สู้ซนมึงดู โซ่นี่ก็เปื้อน อันนี้ก็เปื้อน นี่ก็เปื้อน นี่ก็เปื้อนเบิดเสร็จแล้วบัดนี้ แม่เคที่สิลุยแล้วหน้าก็เปื้อน <laughs> เอ็ดกวดเบิ่งตัวเองมาแดน <laughs> โหเลวมั้ย <laughs> เสร็จแท้บัดนี้ แม่เคที่จะจัดการได้บัดนี้ <laughs> เปื้อนหมดทั้งตัวเด้อ